สำหรับการวัดตัดตัวเพลา PTO นะคะ เมื่อเราสวมเพลา PTO เข้ากับฝั่งตัวเครื่องย่อยแล้วนะคะ แล้วอีกข้างหนึ่งนะคะ เราสวมเพลา PTO เข้ากับตัวฝั่งรถแทรกเตอร์แล้วแบบนี้นะคะ โดยที่เรายังไม่ได้สวมเข้าหากันเนี่ย เราจะทาบแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ติดตั้งตัวขายกทั้งสามขาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทเครื่องเพื่อยกนะคะ แล้วเราจะวัดระยะว่าเราควรจะตัดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ง่ายๆนะคะ คร่าวๆก็คือว่าพอเวลาเรายกสุดแล้วเนี่ย เราต้องคิดดูว่าตรงเบ้าตรงนี้นะคะ จะต้องมีระยะห่างก็คืออีกประมาณห้าเซนนะคะ เราก็จะได้รู้ว่าจะต้องตัดฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ยกี่เซนนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็เช่นกันนะคะ ดูจากเบ้าตรงนี้นะคะ ระยะเนี่ยพอยกสุดแล้วเนี่ยจะต้องมีความห่างถอยออกมาตรงนี้ประมาณห้าเซน เราก็จะรู้แล้วว่าฝั่งเนี้ยเราจะตัดปลายอยู่ที่กี่เซนประมาณนี้นะคะ
ไป ค่อยๆ
อ่า นี่นะคะ อ่า เราจะค่อยๆยกเลยค่ะ อ่า เราจะค่อยๆยกเลยค่ะ
ไป
อ่า นี่นะคะตอนนี้เรายก
เลยสุดเลยสุด
อ่า นะคะ
สุดเลยสุดเลย
อ่า นี่ค่ะ
เลย เลย
นะคะ
เลย
อ่าโอเค
เลย
อ่ะ
อ่า
ก็คือว่าให้เราดูว่าเวลาเราจะยกเคลื่อนย้ายตัว PTO เนี่ย เราก็จะยกเครื่องย่อยอยู่ที่ประมาณเนี้ย เราไม่จำเป็นต้องยกสุดนะคะ ทีเนี้ยเราก็มาวัดว่านี่ระยะสังเกตไหมคะ นี่ จากตรงนี้ไปไปตรงเบ้าเนี่ยประมาณห้าเซนนั่นแปลว่าฝั่งนี้ที่เราจะต้องตัดเนี่ยอยู่ที่ประมาณกี่เซนคะช่าง สิบสาม
สิบสิบสามเซน
อ่า เนี่ยประมาณแสดงว่าท่อนเนี้ยเราต้องตัดประมาณสิบสาม เดี๋ยวเราก็มาร์กสีไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วพอมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ พอมาอีกฝั่งหนึ่งนี่ ตรงนี้
ตอนนี้ก็
อ่า
จะตัดสิบสามเหมือนกัน
อ่า ฝั่งนี้ก็สังเกตนะคะ มันก็จะเป็นสิบสามเหมือนกัน ก็คือง่ายๆว่าถ้าเราวัดจากฝั่งนี้แล้ว หรือเราจะวัดจากฝั่งนี้ เขาจะตัดเท่ากันนะคะ เว้นแต่ว่าถ้าลูกค้าจะใช้ยอยเดิมที่มีอยู่แล้วที่เคยผ่านการตัดมาแล้ว ฝั่งนี้ให้ลูกค้าวัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่าระยะเนี่ยจากตรงนี้ถอยมาเนี่ยห้าเซน นั่นแปลว่า mark ตรงนี้ห้าเซนจะต้องมีระยะในการตัดตรงเนี้ยออกเนี่ยอยู่ที่กี่เซนนะคะ ในที่นี้ยอยของเรายังไม่เคยผ่านการตัดมา ก็เลยจะต้องตัดฝั่งละสิบสามเซนนะคะ วิธีการคำนวณก็จะประมาณนี้นะคะ ดูจากการยกนะคะ เนี่ยค่ะ ตำแหน่งการยกของเครื่องย่อย แล้วเราก็วัดระยะในการตัดเพลาปั่น PTO ค่ะ
ก่อนก่อนจะใส่ให้สวมเข้ากันแบบนี้ก่อนถ้าเราตัดเสร็จแล้ว
อ่า เนี่ยค่ะ พอเวลาก่อนจะใส่นะคะ ให้เราสวมยอยเข้ากันแบบนี้ก่อน อ่ะ แล้วก็เราสวมหัวท้ายนี่ค่ะ นะคะ อันนี้คือเราตัดแล้ว อ่า นะคะ เราคำนวณการตัดแล้ว นี่เราก็สวมแบบนี้นะคะ อืม ต้องสวมให้แน่นนะคะ ถ้ามันฝืดนะคะ ใช้ค้อนช่วยทุบได้ อ่า ตอนนี้คือเข้าล็อกแล้วกราฟนะคะ นี่แบบนี้
ก็จะเห็นระยะ
จะสังเกตเห็นระยะนะคะ ที่ห่างเห็นไหมคะ อ่า ก็คือมันจะมีระยะตอนที่เราเอาเครื่องย่อยตั้งลงบนพื้นเนี่ย มันจะมีระยะยืด ยืดเห็นไหมคะ ห่างมา อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองยกให้ดูก่อนนะคะ อ่ะยกนะคะ คือเวลาเรายกเครื่องย่อยเคลื่อนย้ายเนี่ยอาจจะไม่ต้องยกสุดก็ได้นะคะ แค่ยกให้ลอยจากพื้นนะคะ เราก็จะได้ย้ายจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะคะ อ่า คร่าวๆ อ่า โอเค เนี่ยค่ะ เวลาเรายกเคลื่อนย้ายจากเครื่องย่อยจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องยกสุดนะคะ เราเรายกแค่ให้เครื่องย่อยลอยจากพื้นนะคะ แล้วก็ไปจุดใดจุดหนึ่งได้ ย้ำนิดนึงนะคะ เวลาลูกค้าวิ่งเนี่ย ถ้าในสวนลูกค้ามีหลุมนะคะ มีหลุม เวลาตกหลุม ลูกค้าค่อยๆ เอ่อขับนะคะ อย่าขับแบบตึงตังตึงตัง เพราะว่าเอ่อตกหลุมเนี่ย พอน้ำหนักเครื่องย่อยมันเยอะเนี่ย เดี๋ยวมันจะแอ่นนะคะ อ่า โอเค ทีนี้ อ่า เดี๋ยวจะลองวางดูค่ะ วางให้ดู อ่า พอเวลาไปถึงอีกจุดหนึ่งที่เราจะย่อยนะคะ อ่ะ เราก็วางนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ วางตั้งให้ให้เรียบกับพื้นนะคะ แล้วเราก็ค่อยสตาร์ทเครื่องปั่นทำงานได้ค่ะ ปั่นไหม
ลองได้
อ่า
ลองเอา
อ่า โอเค ก็เวลาทำงานนะคะ เลือกรอบ รอบที่เร็วที่สุดของรถแทรกเตอร์ใช่ไหมคะ ที่เขามี
ให้มากกว่า สองพันสอง
ให้มากกว่า สองพันสองร้อย อ่ะ ถ้าเป็นอย่างคูโบต้าตัวนี้คันนี้ อ่า คูโบต้าคันนี้ให้เลือกรอบที่ตรง
มันจะมีหนึ่งสองสามสี่
อ่า
เราจะเดินรอบให้อยู่ที่ สองพันสองถึงสองพันห้า
ค่ะ ค่ะ สองพันสองถึงสองพันห้า โอเคค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ต่อมา แล้วก็การเลือกรอบเร็วของตัว พี ที โอนะคะ
ครับ บางรุ่นจะมีสามร้อยห้าสิบกับเจ็ดร้อยห้าสิบแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน
อ่า ค่ะ
อ่าให้เราเลือกรอบที่เร็วที่สุด
อ่า ที่ที่รถแทรกเตอร์คันนั้นมี
คือเจ็ด ครับคือเจ็ดร้อยห้าสิบอ่าถ้าเป็นตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ
ค่ะ โอเค เนี่ยค่ะ ปกติเขาจะเขียนไว้ นี่ตรงนี้ นี่ รอบเร็วกับรอบช้า ให้เลือกรอบเร็วที่สุดของแทรกเตอร์ที่มีนะคะ